สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะรูปแบบสวยๆค่ะรูปแบบนึงนะ ดอกสร้อยบุปผานะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้นและริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว45เซนติเมตรค่ะ จำนวน8เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว45เซนติเมตรค่ะจำนวน2เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว65เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะเสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะนะเส้นที่1ค่ะจับมา เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว เส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่นะ ได้แบบนี้นะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นมาแบบนี้นะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นมาค่ะ พาดข้าม3เส้นมา พาดข้าม3เส้นนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะพาดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3มานะคะให้ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะดึงเข้ามาให้กระชับนะ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี่นะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ พอเส้นริบบิ้นมานะคะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี่ค่ะ พับลงมานะคะบิดเป็นกรวยมาแบบนี้ค่ะ นะแล้วก็สอดลงไปในรูนี้ ดึงล็อกลงมาแบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เราได้แบบนี้นะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ นะเราก็สอดลอด3เส้นไปแบบนี้ค่ะ1 2 3นี่นะคะ ลอดไปแบบนี้นะ แล้วเราก็เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้นะ พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะพอเราสอดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดไปบนปลายริบบิ้นนี้นะลอด3เส้นกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาด้านนี้ด้านหลังนะคะ วนไปด้านนี้ นะ แล้วก็วนหนึ่งรอบค่ะ วนแบบนี้แล้วก็พับลงด้านหลังนะคะสอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ พับมาด้านนี้หนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ม้วนกลับไปแบบนี้วนแบบนี้หนึ่งครั้ง พับลงไปด้านหลังนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราได้แบบนี้นะคะหนึ่งชั้นนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราก็สอดกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเราสามเส้นไปนะ1 2 3แบบนี้นะเราสามเส้นไปแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้ พับมาด้านหลังค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะวนหนึ่งรอบแบบนี้ พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะสอดลงไปในรูนี้ ในกลีบแบบนี้นะคะนี่นะดึงมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้นะแล้วก็จับริบบิ้นนะคะ นะจับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้ นะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในหน้ากลีบนี้นะ แล้วก็ทะลุลงด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ นะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ 2 เส้นนะคะ สอดขึ้นด้านบนนี่ค่ะ นี่นะคะ ทำทีละเส้นนะ แล้วก็เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านนี้ค่ะ ม้วนมาด้านนี้ พับลงด้านหลังค่ะ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะกลับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะสอดขึ้นด้านบน ค่ะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ มาแบบนี้ ก็พับลงด้านล่างค่ะ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ค่ะกลับขึ้นไปนะคะนี่นะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกสร้อยบุปผานะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ